ไปกันที่อีกหนึ่งคู่นะคะต้องบอกว่าที่ประสบความสำเร็จมากๆสำหรับหลิงออมนะฮะหลิงหลิงคองกับออมกรณพัฒน์เนี่ยแหละฮะจากซีรีส์ Girls Love กระแสดีใจซ่อนรักนะฮะ
ใช่ ล่าสุดเพิ่งเดินทางไปจัดงานแฟนมิทติ้งนะครับที่ฮ่องกงกันนะครับกับงานหลิงออม First Fan Meeting in Hong Kong นะครับจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม ซึ่งก็มีแฟนๆชาวฮ่องกงเนี่ยโอ้โหไปรอต้อนรับส่งเสียงกรี๊ดให้กับสองสาวดังสนั่นเลยทีเดียว บรรยากาศในงานนะครับหลิงหลิงกับออมเนี่ยก็เสิร์ฟโมเมนต์ตอบแทนแฟนๆกันแบบจุกๆไปเลยขนเพลงไปร้องทั้งเพลงคู่เพลงเดี่ยว มีทั้งเพลงไทยเพลงสากลแล้วก็เป็นเพลงภาษาจีนด้วยนะครับ ซึ่งไฮไลท์พิเศษก็คือออมเนี่ยได้เลือกเพลง Please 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 ของ Sabrina Carpenter นี่แหละไปร้องโชว์นะครับขณะที่หลิงหลิงเองเนี่ยเลือกเพลงภาษาจีน ไปร้องโชว์ที่บ้านเกิดที่ฮ่องกงเลยคือชื่อเพลงว่าเซี่ยอี้เจิ้นเทียนโฮนะครับหรือว่าแปลเป็นไทยคือสถานีต่อไปคือราชินีเป็นของวงทวินนี่แหละ ก็ไปร้องให้แฟนๆ ได้ฟังกันเป็นครั้งแรกด้วยที่ฮ่องกงนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการเล่นเกมพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองเลยบนเวทีก่อนจะปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพรวมกับแฟนๆ แล้วก็ hi bye ส่งแฟนๆ เนี่ยกลับบ้านกันนะครับ โอ้โห แฟนคลับเยอะมากแน่นฮอเลยนะครับ นอกจากนี้หลิงหลิงกับออมเนี่ยก็ได้ไปเดินชมซุ้มกิจกรรมต่างๆ ที่แฟนๆ ที่นั่นเขาจัดไว้ที่หน้างานด้วยคุณผู้ชม ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ที่ไทยเลยนะฮะบอกเลยว่าโอ้โห
อ่ะเราไปชมภาพบรรยากาศแฟนมิทติ้งกันหน่อยฮะ
ยอด
All I'm asking, baby. Please, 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 don't prove I'm right. 即使有天開過窗，誰又要唱？他不可當現場，仍然仿似白活一場。不戀愛教我怎樣唱？ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องมีแฟนเป็นเรา อาจดูว่าไม่รักไม่เป็นอะไร แต่ความจริงข้างในใจ ทุกครั้งที่ทำร้าย อย่ามาล้อเล่นกับระบบรักห้ามใจเธอไม่ไหวนะก็เธอน่ารักอะจะต้านทานยังไงไหว งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเอิญไปทำอะไรให้กินดีกว่า ไปไหน พี่หิวพี่ไม่ได้หิวข้าว พี่หิวเอิญไหม Oh my god Oh my god
水默默，水静静，啊，水晶。
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะจ๊ะ บ๊ายบาย
啊，再来哦，後面嘅朋友。
นั่นแหละฮะก็บรรยากาศนะฮะสำหรับแฟนมิทติ้งส่วนแฟนมิทติ้งเมืองไทยเดี๋ยวรอกันนะฮะ